ค่ะ มีรองเท้าด้วยเหรอ
ใช่รองเท้าเพราะว่า
ประกันชีวิต ชมปางช้างเผือก ปางช้างเผือกเป็นยังไง พอจะแวะไปให้อีกที่เหรอ ไหนๆก็มาเนาะ
อือฮึ
อ๋อ เป็นช้างโชว์อยู่เฉยๆดูไหม หรือว่าจะแค่สกายวอล์ก
ความต่างคืออะไร
นี่ไง เขาจะไปอีกที่หนึ่งมาดูช้าง เอาหกสิบค่ะ
สองคนเหรอคะ
สองคนค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทจ้ะลูก
สแกนจ่ายได้ไหมคะ
ไม่ได้ตังค์สดมาเลยคะ
ตังสดไหม ร้อยซาวบาท
เอาตั๋วและรองเท้าอาคารด้านโน้นก่อนนะคะ
เอาตั๋วและรองเท้าอาคารด้านโน้น
อยากจะซื้อตั๋ว
ตั๋วแลกรองเท้า เราซื้อตั๋วแรกมันก็จะเอาตั๋วเนี่ยแลกเกิบ ตั๋วแลกรองเท้า
ไม่ใช่กับ
โอเค มันจะเป็นแบบรองเท้าดูดๆเนาะ อันนี้เปิ้นก็จะมีรองเท้าเฉพาะของเปิ้นนะเจ้า เปิ้นน่าจะบะลื่น น่าจะทำให้ยืดเกาะได้ดี
แล้วก็ไม่ทำให้กระจก
เออ แล้วคงมาทำให้ตรงกระจกตรงพื้นน่ะเสียหายหรือว่าเป็นรอยเป็นอะไรอย่างใดนะเจ้า ก็เป็นนิ่มๆ อ่าตะกี้เปิ้นก็มีให้เลือกว่าจะเอาหกสิบหรือแปดสิบ ต่างกันตรงที่แปดสิบแบบแวะไปชมปางช้าง แต่ว่าเจียงใหม่จ้างนักอยู่แล้วเนาะ <laughs> เฮา เฮา skywalk เป็นหลักดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ก็สี่โมงแลงละ คาดว่าน่าจะเป็นเที่ยวเกือบเกือบสุดท้ายแล้วเจ้า เปิ้นเปิดจนถึงหกโมง
ของ เปิดกี่โมง
เจ็ดโมงถึงหกโมง เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเจ้า คือก็กวางก็ต้องมาฮื้อได้เนาะ เพราะว่าเปิ้นก็ว่าถ้าฝนตกเปิ้นมาฮื้อเข้านะ อันนี้ อันนี้คืออันผูกจะปีกแล้วไง คือเข้ามาเข้าก็ลองมาพอก่อน <laughs> ต้องเห็นเองถึงจะเชื่อ
เชื่อ
ก็มีร้านค้าไม่กล้าไม่ขายขายของขายครัว แต่ก็บ่ได้เปิดทุกร้านนะอาจจะเพราะฝนตกนี่แหละ เปิดก็จะมีรถรับส่งนี่นะเจ้า รถรับส่ง อันนั้นก็น่าจะเต็มแล้วแหละ ไม่น่าพอเรา
ผมเลยครับ กี่คนครับ
เขาถ่ายรูปเป็นหลักฐานว่า <laughs> คนนี้ได้ขึ้นไปแล้วใช่ไหม
นี่ก็เหมือนสวนสัตว์อ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะไปเอสใส่กองแล้วก็
อ๋อเหรอ
ขายปลายทาง
แต่สถานที่มันยังไม่ค่อยสวยไง นั่งด้วยกันนี่ก่อน
นี่เดี๋ยวเราจะลดทางใช่ไหมครับ
อืม
นี่เดี๋ยวสวิตช์กล้องไปข้างหลังนะ ตอนรถวิ่ง
อืม นี่ก็คนนักเหมือนกันนะเตียวมาก็เตียวขึ้นรถรับเต็มเลย
จริงก็เหมือนที่ลำปางอ่ะ
เนาะมันวัดเฉลิมพระเกียรติ แต่เมื่อวานนี้จะขึ้นดอยสูงก่อน
เขาจะ
ยายไม่ไหวหรอก
แต่มีรถรอขึ้นเยอะ
เหรอ
พี่ว่าเดินขึ้นไม่ไหว
เยอะเหมือนกัน
พี่ชายไม่เคยมา
แต่ว่าไม่น่าชันขนาดนั้น
ไม่น่าชันขนาดนั้นหรอก
ไม่น่าใช่ใช่ เราก็ไม่ขับบาเซียวแบบนั้น
นี่ก็มีของขาย
ข้างล่าง
ใช่มันชันมากเขาก็เลย
ลงมาเป็นของกินของขาย
ขับเร็ว ไปไหน
เราว่า
น้องมาพอน้องมาขับรถสนิทเขาขับ
เนี่ยปางช้างเผือกอยู่นี่เอง อ๋อเป็นบัตรเข้ารวดกันไง
เขาก็ไม่ก็น่าจะสกรีนดูว่า ถ้า
คนไหนบัตรอะไรเงี้ยเหรอ
อ่าฮะก็คือขึ้นคันเดียวกันเพราะว่ารถมันต้องวิ่งในในรูทเดียวกัน
อ๋อ มีปางช้าง นี่สวนยางใช่ไหม ข้างทางก็เป็นสวนยาง
รับกาแฟ
ถ้าคนไหนมาขับ
ยายน่าจะขึ้นไม่ไหว
ไปแวะดีค่ะ
เขากลับไปร้านกาแฟ
ยายน่าจะแบบขึ้นแค่ขั้น
พระใหญ่ภูคกงิ้วสุดแดนสยามของภาคอีสาน ต้นหมากเบ่ง
ไหว้พระใหญ่นะคะ ตามกำลังศรัทธา
ขอพรพระใหญ่
บาทสิบบาทได้นะคะ คนละหนึ่งคู่นะคะไหว้พระขอพรก่อนเข้าสกายวอล์กค่ะ
อ๋อตามจิต นี่นี่มีอยู่
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเรานะคะ
ต้นหมากเนาะสาธุมันพระพอดี
วันนี้วันพระนะคะ คนละหนึ่งคู่ค่ะ
คนหนึ่งคู่นะ
คนละหนึ่งคู่
ก่อนเข้าสกายวอล์กนะคะ
มีวิธีการว่ายังไงครับมีมี
วิธีการไหว้ไหว้ยังไงบ้างคะ
มีค่ะมีมีจะมีป้ายบอกอยู่ข้างหน้านะคะ
เอามีป้ายบอกอ๋อ
ขอพรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ หน้าที่การงาน
ขอบคุณค่ะ มาถึงบนนี้คนก็น่ากันนะ ดีตรงที่อากาศมาฮ้อนเนาะ นี่เป็นภาษาลาว
ใช่
เป็นป้ายแนะนำเป็นภาษาลาว
ง่ายพายาย
อันนี้พระใหญ่ตีขึ้นมาไหว้เป็นก็จะมีแห่งก็มากขันมาก
หมากเบง
มากปิง <laughs> มาไหว้ขอพร เออสวยเนาะ นี่ยังไม่ได้เตียวไปเต้นนะ ไหว้ก่อนเนาะ โอ้ย วิวสวมทับกับรองเท้าของเราไปเลย นี่ก็จะช่วยป้องกันกระจกมาฮื้อเป็นหอยเจ้า <laughs> นะคะก็เหมือนรองเท้าหมี นี่ก็เป็น skywalk ใช่ อันนี้ทำไมเป็นสีแดง
น้ำมันเป็นน้ำป่า
อ๋อ ฝนตกใช่ไหม
น้ำโคลนใช่ นี่เป็น นี่เป็นสังขแนวนี่เป็นคลองของ
อืม เป็นคลองน้อยฝากเสื้อแขนยาวพี่วินก่อน ได้ คือเราเห็นข้างล่างมันใสๆไงพยายามไม่มองข้างล่างมองแต่ข้างหน้าก็พอ กลัวความสูง วิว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 
เดี๋ยวถ่ายรูป
<laughs> วิววิวเหมือนแบบพากันมาแบบทดสอบสภาพจิตใจ คนนักอยู่ แล้วก็ทุกคนก็จะมาแบบหามุมถ่ายรูป มุมใครมุมมันแล้วกัน ถอดหมวกหรือใส่หมวกดี
ผมเข้าหมดเลย แสง
มาทำไมล่ะจริง อ้าวแกก็ไม่ได้แก
วิวว่า
เออไม่ต้องฮะ
เดียมอะ แต่สวยเนาะนะ
ใช่ครับ
คนหาปลา <laughs> ก็ไม่กล้ามองลงข้างล่าง <laughs> มองดูไกลๆ แต่สวยวิวสวยขนาดต้องปูนนี่เป็นฟังลาวมันก็
อ่าตรงนี้ถ่ายรูปตรงนี้กันตรงนี้เป็นโค้งน้ำอ่ะ
เนี่ยด้วยคงน้ำอะ
สวยมากครับคือคือแสงแสงผ่านกล้องตอนนี้คือ
สวย วิวธรรมชาติ วิวธรรมชาติมากเลยมันเขียวอ่ะแล้วก็เป็นช่วงเมื่อเย็นเมื่อเย็นเนาะแบบแดดร่มลมตกอ่ะ คือสวยแล้วก็เห็นคนหาปลาเห็นคนพายเรืออยู่ตรงลำน้ำโขงแล้วฝั่งตรงข้ามเราก็เป็นแบบฝั่งลาว สวย มุมนั้นก็สวยเนาะ
ทำหน้ามันเป็นลมทำไมล่ะ ทำหน้ามันจะเป็นลม
อันนี้ก็เป็นมุม มุมว่าวตรงเนี้ยคือมันทำให้เราได้มุมของฝั่งลาวและกับของมุมของน้ำโขงได้แบบชัดเจนขนาดเลยเจ้าแต่คนก็จะนักเหมือนกันนะก็จะแบบค่อยๆเว้นค่อยๆรอระยะ ห่างในการถ่ายรูปกันเจ้าแต่วิวมันแบบสดชื่นธรรมชาติขนาดเลยอะวิวสวย เราเห็นฝั่งตังลาวตัวเห็นฝั่งตังไทยตัวแล้วก็ เห็นน้ำโขงที่ที่แบบกว้างใหญ่ แต่ภูเขาแบบเขียวชอุ่มเลยเนาะ งาม นี่ก็แบบพัดเวียนกันถ่ายรูปกัน งามเจ้าแล้วแต่กำแรกอะตามกำแรกตอนเดินนี่ก็รู้สึกแบบยังวิววิวแต่เดินไปเดินมาก็รู้สึกเริ่มชินละ แล้วก็มันเหมือนมันโยกเป็นเตื้อเป็นเตื้อนะอาจจะเป็นเพราะคนเดินหลายคนหรือว่าลมพัดอะไรอย่างพ่องไงเจ้าแต่ว่าหลักฐานอย่างก็คงจะ มั่นคง แต่วิวสวย มีเรือคนหาปลา มีเรือคนหาปลา
ใช้มือถือตัวเอง TikTok เลยก็ได้
สวยเจ้ามายืนที่แห่งนี้แล้วเหมือนอยากปิกเลย มันงามอ่ะแบบแต่คนนักเนาะเราก็ต้องปั่นให้เปิ้นถ่ายรูปพ้อง แต่ว่าก็อยากจะชื่นชมบรรยากาศ อันนี้ไปฮื้อได้เมินที่สุดเจ้า นี่ก็เป็นโอกาสดีที่กวางก็ได้เก็บบรรยากาศไว้ดูในโอกาสต่อไปได้แล้วก็ได้มาปาเพื่อนเพื่อนพี่ๆมาชมวิวอันสวยงามตัวกอกวางนี่นะเจ้าเดี๋ยวกวางก็จะเตียวไป ก็หมดหมดแล้วแหละ skywalk ก็จะมีแบบวนอยู่ตรงหน้าพระใหญ่แล้วก็เดี๋ยวก็จะเตียวลงไปท้ารถ ท้ารถลงไปณจุดจอดรถแหมกำเจ้าไขมาที่นี่คือจุดประสงค์หลักคือต้องมาถ่ายรูปแล้วก็เก็บภาพที่สวยงาม ไปลงสื่อโซเชียลกันแน่นอนเจ้าไขมานี่ถ้าใครไม่ได้ถ่ายรูปนี่พลาดเลย มาถึงก็คุ้ม คุ้มเจ้า คุ้มที่ได้มาถึงได้ชมวิวที่แบบมุมสูงสวยงามขนาดเลย บ่ผิดหวังที่ดำมาก็ไม่ก็กลัวว่ามาแล้วก็จะเปิ้นจะมาเปิด
ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวท่านที่สอบถามปางช้างเผือกมานะคะ อยู่ลานจอดรถด้านล่าง
ก่อนเนาะปิดนี่ก่อน
แล้วก็ปางช้างเผือกเชียงคานนั้นปิดหกโมงเย็นนะคะ
อืม
ส่วน skywalk นั้นปิดขายตั๋วหกโมงค่ะหกโมงหกโมงครึ่งแล้วนะคะ ท่านก็ยังเดิน skywalk ได้อยู่นะคะ
อ๋อ จุดขายตั๋วหกโมงเฉยๆอ๋อ
ปางช้างเผือกเชียงคานนั้นปิดหกโมงเย็นค่ะ
ปางช้าง
การแสดงช้างโชว์รอบสุดท้ายนั้นก็เริ่มแล้วนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกา บัตรของท่านนั้นมีมูลค่า
อืม
ห้าสิบบาทนะคะ สามารถนำไปเป็นส่วนลดกิจกรรมต่างๆ ในปางช้างได้ แต่ไม่แลกเป็นเงินสดได้นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวท่านที่ซื้อแพ็กเกจปางช้างเผือกมาค่ะ
อืม ตีฟังตะกี้นี่คือเปิ้ลขายตั๋วถึงหกโมง แต่ว่าสามารถเดินอยู่บน skywalk เนี่ยได้ถึงหกโมงครึ่ง แต่ว่าถ้าใครซื้อตั๋วพ่วง
ค่ะถ้าหากว่าท่านเดินทางมาเตรียมเวลานะคะทางเจ้าหน้าที่นั้นก็จะแนะนำให้ท่านไปเดินสก
ที่แบบชมช้างเนี่ยคือช้างรอบนี้ก็ประมาณ ประมาณห้าโมงแลงก็จะเป็นรอบโชว์แสดงของช้างในรอบสุดท้ายนั่นเองเจ้า
ไปเดินดูปางช้างเผือกก่อนนะคะค่อยเดินขึ้นมาสกายวอล์ก
สวยเนาะ
เออได้มาแล้ว
ได้มาแล้วก็คุ้มอะ คือถ้าไม่ได้มาก็จะคำใจ มันก็จะบ่แล้วใจที่ไม่ได้มา เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ตั้งใจจะมา ถ้าเฮามาเยือนที่เชียงคานเนาะ skywalk เชียงคานแล้วปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้า เดี๋ยวจะมีภูทอกแห่งเจ้าติกกวางจะต้องไปเยือนฮื้อได้
มีแพขนานยนต์นะ
เออมีแพข้ามมันไม่มีมันไม่มีสะพาน
สะพานข้ามมันถึงก่อน
จริงๆเส้นทางทางขึ้นลงก็ใช้เวลาไม่นานไม่ไกลหรอกแต่ความที่เขาต้อง
แม่
เดี๋ยวนะปางช้างอ่ะ
จัดระเบียบ จัดระเบียบคนที่เอารถขึ้นมาเพราะถ้าเกิดไม่ทำอย่างเงี้ย
นี่มันเป็นมันเป็นภาพลักษณ์
รถก็จะขึ้นไปเยอะมาก นะ
ช้างเผือกเชียงคาน
ไม่งั้นรถก็จะมาติดกันข้างบนเนาะ
ใช่ใช่
รถก็จะสวนกันแต่ว่า
มีความเสี่ยง
ทางมันไม่สูงเอ้ยทางมันไม่ได้ไกลแต่ว่ามันโค้งและอาจจะสวนทางกันลำบาก คนที่เอ่อไม่ไม่ชำนาญเนาะก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
อย่างเงี้ยดีละ save save ทั้งสถานที่แล้วก็ save ทั้ง
วิ่งไม่โหดเหมือนกับไอ้
คนที่เข้าชม
เขาเพชรกูฏเขาเพชรกูฏหลังคาก็ไม่มีไม่ใช่เหรอเนาะ
ก็สะดวกสบายด้วยเนาะ
สบายสบาย
หลังคาก็ไม่มีเนาะ แต่มันไปดีนะ เออ ลงซ้ายลงขวา
ระหว่างสองข้างทางก็จะเป็นสวนเขาเรียกสวนอะไรสวนยางพาราที่เปิดกรีดแล้วด้วย แล้วก็ระหว่างนี้ก็จะมีรถสวนขึ้นไป จุดแวะจุดแรกคือจุดปางช้างสำหรับผู้ที่มีตั๋วนะครับผม
อืม
เอาแล้วมันต้องมารับเรากลับไหมเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นคนที่ซื้อตั๋วแปดสิบนะคะ ก็จะ ก็จะมาลงดูการแสดงของช้างที่ปางช้างอันนี้ต่อค่ะ แต่ว่า เราเอาแค่ skywalk พอแล้ว ก็จะมีการแสดงช้าง ให้ดูกัน แล้วก็ไม่ไกลกันมาก <laughs> รถก็จอดข้างหลังเอง
ไม่ไกลครับแต่เราไม่เดินครับ
<laughs> เราก็ต้องให้คุ้ม
ใช่ อ่า
รถคันนี้เป็นของเราเพราะเขาลงดูปางช้างกันหมดแล้ว รวดเร็วทันใจ เอารูปเนี้ยใช่ไหม ที่ถ่ายเมื่อกี้ใช่ไหม เราก็คิดว่า ค่ะ
นะจะเหมือนสวนสัตว์แล้ว
อ๋อ ก็เขาเป็นคนเก็บบัตรถ่ายเลยไง <laughs> ก็จำเป็นต้องถ่ายทุกคนนะเนาะ
ใช่ใช่ ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยสำหรับจุดจุดใน
ก็สวยงามกำลังดีเนาะ
ไม่พลุกพล่านไม่วุ่นวายไม่ร้อน
อืมแม่น
มาถูกช่วงถูกเวลาแล้วแนะนำให้มันเป็นช่วงเย็นๆนี้แหละ
เนาะช่วงเย็นๆ ถ้าเป็นแบบกลางวันนี่อาจจะ ร้อน เนาะถ้าคนเยอะตัวร้อนตัวก็จะ ก็จะอาจจะทำให้อารมณ์
ไม่ไม่ค่อยสะดวก
<laughs> อารมณ์ไม่ค่อยสุนทรีเต้ามาในอากาศที่แบบเย็นๆสบายๆแบบนี้ ป่ะ ไปสถานีต่อไป ยังอยู่เชียงคานอีกหนึ่งคืนแล้วก็จะเดินทางต่อไปที่ไปต่อที่ เพชรบูรณ์เมืองมะขาม เราได้ไปเขาค้อไหม
ก็เราอยู่เขาค้อครับ
อ๋อเหรอ
เราพักเขาค้อเลยตอนนั้นเขาค้อ